สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับมาติดตามกันต่อนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลทีมชาติไทยคุณผู้ชม เมื่อคืนนี้นะครับมีศึกชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสาม ในรุ่นของวอลเลย์บอลชายรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่อายุ ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีนะคุณผู้ชมสำหรับทีมชาติไทยพบกับทีมชาติบาเรนเป็นนัดที่สองแล้วนะครับสำหรับรายการนี้ ซึ่งรายการแรกนะครับทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติอิหร่านไปหนึ่งต่อสามเซตนะครับสำหรับนัดที่สองนี้นะครับแข่งเสร็จไปแล้วเมื่อคืนนี้ทีมชาติไทยเอาชนะ ทีมชาติบาเรนไปนะครับเจ้าภาพเลยนะคุณผู้ชมสามต่อสองเซตนะครับซึ่งบอกเลยว่าโคตรมันคุณผู้ชมใครได้ดูไลฟ์นะครับในการแข่งขันในรอบนี้นะครับมันมากๆเพราะว่าคะแนนน่ะทิ้งห่างกันไม่เยอะนะคุณผู้ชมได้ลุ้นกันแบบแมตช์ต่อแมตช์นะครับคือเซตต่อเซตลูกต่อลูกแต้มต่อแต้มกันเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชมสำหรับในคืนนี้ไทยกับบาเรนเป็นคู่ที่ค่อนข้างที่จะสูสีกันมากๆนะครับในการเล่นซึ่งทีมชาติไทยก็เอาชนะไปได้แบบหืดขึ้นคอเหมือนกันนะสามต่อสองเซตนั่นเองนะครับ สำหรับเมื่อคืนนี้นะครับวันที่เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับซึ่งเป็นคืนของวันที่แปดกรกฎาคมนะครับทีมชาติไทย รุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด พบกับทีมชาติบาเรน ซึ่งเป็นศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกรุ่นวอลเลย์บอลชาย ยู ยี่สิบเอ็ด ผลการแข่งขันนะครับปรากฏว่าทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติบาเรนไปได้สามต่อสองเซตด้วยสกอร์ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบห้าต่อสิบสอง ทำให้ทีมชาติไทยนะครับเก็บ แมตช์แรกนะครับในการชนะนะเพราะว่าแมตช์ แข่งครั้งแรกเลยสนามเนี้ยนะครับก็คือแพ้อิหร่านไปหนึ่งต่อสามเซตนั่นเองนะครับทีนี้ในแมตช์ที่สองเนี่ยนะครับชนะสามต่อสองเซตนะครับชนะบาเรนเจ้าภาพทำให้เราแข่งสองแมตช์ตอนนี้นะครับชนะหนึ่งแมตช์แล้วก็แพ้หนึ่งแมตช์นั่นเองนะคุณผู้ชมทีนี้นะครับ สำหรับสรุปผลการแข่งขันคุณผู้ชมห้าเซตนะครับซึ่งแอดมินนะครับขอ อธิบายสรุปผลการแข่งขันแล้วก็ skill ในแต่ละคนรวมถึง skill แต่ละคะแนนเนี่ยนะครับให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ สำหรับวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด พบกับทีมชาติบาเรนสนามที่ประเทศบาเรนเป็นเจ้าภาพจัดทำการแข่งขันในเซตแรกวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ถือได้ว่ายังเล่นไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะคุณผู้ชมทำให้คะแนนทิ้งห่างในต้นเซตนะครับพอมาถึงกลางเซตคะแนนก็ยังห่างจากบาเรนนะครับซึ่งบาเรนยังขึ้นนำพอในช่วงของ ท้ายเซตหรือว่าช่วงปลายเซตเนี่ยนะครับทีมชาติไทยเริ่มแก้เกมได้ดีแล้วก็สามารถที่จะดักทางบอลโดยการบล็อกนะครับเบรกเกมรุกของบาเรนได้รวมถึงเกมรับเราเริ่มเหนียวแน่นระบบการเล่นเริ่มเข้ากันได้ดีทำให้ในเซตแรกทีมชาติไทยเฉือนเอาชนะบาเรนไปได้ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ซึ่งชนะดิวส์นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับในเซตที่สองสำหรับเซตที่สองบาเรนนะครับถือได้ว่าเขาแก้เกมมาดีนะครับซึ่งเขาก็หาวิธีที่จะ หยุดเกมรุกของทีมชาติไทยต้องบอกเลยว่าสำหรับเกมรุกที่มีประสิทธิภาพดีมากๆเนี่ยนะครับของทีมชาติไทยก็คือเรื่องของบอลเร็วนะคุณผู้ชมบอลเร็วนะครับโดยเฉพาะเบอร์สิบเอ็ดแล้วก็เบอร์สิบเก้าเนี่ยนะครับเล่นบอลเร็วได้ดีมากรวมถึงเบอร์สองนะคุณผู้ชมเบอร์สองเนี่ยเล่นบอลเร็วได้ดีมากแล้วก็ตบหนักด้วยนะครับแต่ทีนี้ทางบาเลนเนี่ยนะครับเขาหาวิธีแก้เกมด้วยการ หาจุดดักบล็อกนะครับจนทำให้ ในเซตที่สองเนี่ยนะครับ บาเลนเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด แต่ทั้งนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทีมชาติไทยเสิร์ฟเสียเยอะพอสมควรเหมือนกันแล้วก็ทำแต้ม เสียบ่อยเหมือนกันนะอันนี้ ในเซตที่สองส่วนเซตที่สามนะครับ บาเลนก็ยังโชว์ผลงานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับซึ่งทีมชาติไทยก็ยังแก้เกมได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรื่องของเกมรุกนะครับบาเลนก็ดักทางได้นะคุณผู้ชมเรื่องของการทำเสียเอง error เรื่องของการเสิร์ฟออกเองหรือว่าการเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับรวมถึงการตบเนี่ยนะครับไม่ค่อยฝังเท่าไหร่คุณผู้ชมเพราะว่าเราต้องการตบสูงขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามันติดบล็อกของบาเลนนั่นเองทำให้นะครับในเซตที่สามเนี่ยเราก็พ่ายบาเรนไปเหมือนกันนะคุณผู้ชมด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งบาเรนเนี่ยต้องบอกเลยว่าในเซตที่สองแล้วก็เซตที่สามระบบทีมเขาเล่นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเรื่องของเกมรับเขาเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็เรื่องของเกมรุกนะครับเขารุกได้แม่นยำทำให้ทีมชาติบาเรนนำทีมชาติไทยไปสองต่อหนึ่งเซต มาเริ่มเข้าเกมในเซตที่สี่คุณผู้ชมสำหรับเซตที่สี่เนี่ยต้องบอกเลยว่า วอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะครับรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด แก้เกมมาดีนะครับปรับระบบทีมในเรื่องของการรับมือบาเลนได้ดีมากๆคุณผู้ชมในเซตที่สี่เนี่ยนะครับเป็นการบล็อกที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ดักบล็อกได้ถูกต้องแม่นยำมากๆเลยนะครับเราดักบล็อกตัวตบเก่งๆของบาเลนได้ดีมากนะครับซึ่ง เบอร์สิบเก้าคุณผู้ชมเขาตัวสูงแล้วเขาบล็อกได้ดีตลอดเลยนะครับคือเขาดักบล็อกได้ดีมากๆเลยเนี่ย เวลาเขาขึ้นบล็อกนะครับ สักสิบลูกเนี่ยเขาจะบล็อกได้เจ็ดลูกคุณผู้ชมประมาณนี้เลยนะตามที่แอดมินได้ดูการถ่ายทอดสดนะครับถือได้ว่าทำได้ดีแล้วเขาเดาทิศทางในการบล็อกได้อย่างแม่นยำคุณผู้ชมเป็นการแก้เกมระหว่างนักกีฬาก็ก็โค้ชนะครับในเซตที่สี่นี้นะครับและที่สำคัญนะครับบอลเร็วเรามีประสิทธิภาพทำให้ระบบทีมของบาเรนเริ่มรวนนะคุณผู้ชมสำหรับในเซตที่สี่นะจะเห็นได้ชัดเลยว่าบาเรนเนี่ยนะครับเริ่มระบบรวนในทีมและเกมรับเขาเริ่มแตก ส่วนทีมชาติไทยนะครับเกมรับเราเนี่ยนะครับถือได้ว่าเหนียวระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังแตกอยู่นะครับรวมถึงระบบทีมก็ยังมี error อยู่บ้างแต่สิ่งที่ เด็ดมากๆเลยก็คือเรื่องของเกมรุกนะครับเกมรุกแล้วก็เกมบล็อก รวมถึงการเปิดบอลแรกก็ค่อนข้างมีเสถียรภาพดีทำให้ในเซตที่สี่นะครับทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติบาเรนไปได้ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด พลิกกลับมาชนะนะครับทำให้ไทยกับบาเรนเสมอนะครับสองต่อสองเซตนั่นเองนะครับต้องแข่งขันตัดสินในเซตที่ห้า ทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับยังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับคุณผู้ชมเริ่มเกมเลยนะครับซึ่งถือได้ว่าก็สูสีนะครับคะแนนเนี่ยสูสีกับบาเรนมาตลอดนะแต่ว่าก็แลกหมัดแลกแต้มกันนะคุณผู้ชมเรื่องของการเสิร์ฟนะครับถือได้ว่ายังต้องปรับปรุงนะครับเนื่องจากว่าเราเสิร์ฟเสียบ่อยเหมือนกันบาเรนก็เสิร์ฟเสียบ่อยเหมือนกันคุณผู้ชมแต่สิ่งที่เรานะครับ มีจุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งก็คือเราทำเสียเองเนี่ยบ่อยเหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่ทั้งนี้นะครับด้วยระบบที่มีเสถียรภาพของระบบทีมของทีมชาติไทยรวมถึงเกมรุกที่ค่อนข้างมีเสถียรภาพรวมถึง เกมบล็อกที่ค่อนข้างแม่นยำนะครับแล้วก็ดักทางได้ถูกด้วยนะ การเปิดบอลแรกค่อนข้างดีด้วยนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือบอลเร็วคุณผู้ชมบอลเร็วเบอร์สองเบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเอ็ดนะคุณผู้ชมนะแล้วก็มีเบอร์สี่ด้วยนะครับ เขาทำได้ดีมากๆเลยนะคือเขาเสียน้อยมากแล้วเขาตบ ติดบล็อกเนี่ยของบาเลนเนี่ยน้อยมากเรื่องของบอลเร็วนะครับแต่ถามว่าบอลเร็วเนี่ย ติดบล็อกไหมก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมแต่มันจะแตกต่างจากเซตที่สองนะมันจะแตกต่างจากเซตที่สองแล้วก็เซตที่สามเพราะว่า ความเร็วความคล่องแคล่วในการเคลื่อนตัวแล้วก็การทำบอลเร็วจริงๆเนี่ยทีมชาติไทยทำได้เร็วขึ้นดีขึ้นทำให้บาเลนนะครับระบบรวนแล้วก็ดักผิดทางบางทีนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยขึ้นไม่ถึงนะครับขึ้นไม่ทันทำให้ทีมชาติไทยนะครับเอาชนะ ทีมชาติบาเลนในเซตที่ห้าไปได้ ด้วยสกอร์ สิบห้าต่อสิบสอง สูสีกันมากคุณผู้ชมทั้งห้าเซตเลยนะครับซึ่งเป็นคู่ที่ดุเดือดมากเลยนะแล้วก็ดูแล้วมันๆนะคุณผู้ชมได้ลุ้นกันตลอดเลยนะครับ จบเกมนะครับไทยเอาชนะบาเรนไปได้สามต่อสองเซตด้วยสกอร์ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด แล้วก็สิบห้าต่อสิบส อง ซึ่งเราเก็บชัยชนะมาหนึ่งแมตช์นะคุณผู้ชมนะสำหรับทีมชาติไทย สำหรับ แพ้ไปแล้วหนึ่งแมตช์เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราแพ้อิหร่านไปนะ อันนี้แข่งกันแล้วสองแมตช์ทีมชาติไทยชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับเรามาดูเรื่องของคะแนนแบบ skill กันคุณผู้ชม คะแนนที่เป็น skill นะครับเฉพาะเนี่ย เรื่องของ point last set นะครับหรือว่าคะแนนหลังการเซตเนี่ยนะครับ ของไทยเราทำได้ดีกว่านะได้สิบห้าบาเรนได้สิบสองนะครับแล้วก็ H เนี่ยนะครับก็คือเสิร์ฟแล้วมันลงพื้นเลยเนี่ยนะครับ ไทยได้หกบาเรนได้เจ็ดอันนี้แอดมินขอเพิ่มนิดนึง เกมเสิร์ฟบาเรนดีมากนะคุณผู้ชมเขาพยายามนะที่จะเสิร์ฟให้มัน H นะครับแต่ว่ามัน ไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะก็คือเหมือนกับมันติดเน็ตบ่อยมากๆเลยนะครับเสิร์ฟไม่ค่อยข้าม สำหรับบาเรนนะแต่ว่าเวลาเขาเสิร์ฟข้ามเนี่ยบอลเขามุดเร็วมากนะคุณผู้ชมแล้วมัน H ตลอดเลยนะสำหรับในส่วนของการเสิร์ฟของบาเรนนะทีนี้ เรื่องของ Attack นะครับก็คือเรื่องของเกมรุกเนี่ยบาเรนทำได้ห้าสิบเก้าไทยทำได้ห้าสิบเจ็ดก็สูสีกันคุณผู้ชมบาเรนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเรานะครับทีมไทยเนี่ยไม่มีบล็อกที่ดีนะไม่มีบล็อกที่สามารถ แก้เกมเดาทิศทางได้ดีเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบอร์สิบเก้าเนี่ยที่เขาบล็อกดีๆเนี่ย แอดมินเชื่อว่าเกมนี้ลำบากเหมือนกันนะเพราะว่าเราบล็อกได้เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับการที่เรานะครับ ดักจับเกมรุกของบาเลนได้อยู่หมัดเนี่ยนะครับก็สยบด้วยการบล็อกแล้วก็การแก้เกมของนักกีฬาแล้วก็โค้ชนั่นเองนะคุณผู้ชม ทีนี้ เรื่องของ error คุณผู้ชมอันนี้น่าสนใจนะเรื่องของ error เนี่ยบาเลนทำ error ไปสามสิบหกส่วนทีมชาติไทยทำ error ไปสี่สิบสองนะคุณผู้ชมซึ่งห่างกันหกแต้มนะครับก็ถือได้ว่าต่างฝ่ายต่างทำ error เสียกันพอสมควรนะโดยเฉพาะลูกเสิร์ฟนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ยอยากจะเสิร์ฟให้ H นะครับเพื่อที่จะ ปิดแต้มให้เร็วขึ้นนั่นเองนะทีนี้เรื่องของการบล็อกอันนี้เห็นได้ชัดเลยคุณผู้ชมบาเลนบล็อกได้หกส่วนทีมชาติไทยเนี่ยนะครับบล็อกได้สิบห้า นี่คือตัวแปรนะคุณผู้ชมนี่คือตัวแปรที่ทำให้ทีมชาติไทยชนะบาเลนนะเพราะว่าเราดักบล็อกเขาได้ดี การดักบล็อกได้ดีทำให้สยบเกมรุกเขาได้นั่นเองคุณผู้ชมบาเลนนะครับเวลาเขารุกทีเนี่ยนะครับเขารุกบอลเร็วเขาก็ดีเหมือนกันนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเขารุกแล้วเนี่ยนะครับเขาแม่นยำ ในการทำแต้มแต่ เรามีบล็อกนะครับที่ดักทิศทางเขาได้แล้วเนี่ยเวลาเขารุกมาเนี่ยนะครับมันติดบล็อกตลอดเลยทำให้ทีมชาติไทยชนะในวันนี้นั่นเองนะนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวแปรนะครับทำให้ทีมชาติไทยชนะบาเลนไปได้สามต่อสองเซตนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่คือสรุปนะครับสำหรับไทยบาเลนในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกนะครับชายรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด นะคุณผู้ชมหรือว่ารุ่นอายุ ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีนั่นเองนะคุณผู้ชม ทีนี้นะครับเราจะต้องมีอีกแมตช์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ติดตามกันแล้วก็ลุ้นเชียร์กันนะคุณผู้ชม ถ่ายทอดสดที่ช่อง volleyball world นะครับ เป็นช่อง YouTube นะ สำหรับวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือวันนี้นะ ทีมชาติไทยจะพบกับตูนิเซียนะคุณผู้ชม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกามีนัดอีกแล้วนะครับ ก็มาชมมาเชียร์ส่งกำลังแรงใจให้กัน แอดมินนะครับ มองแล้วเนี่ยนะครับ ทีมชาติไทยเนี่ยมีหลายคนนะ ที่แบบฟอร์มเนี่ย น่าจะเข้าทีมชุดใหญ่ได้ในอนาคตนะคุณผู้ชม แล้วติดตามกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ แล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลวอลเลย์บอลกับวอลเลย์บอลทีมชาติไทยแล้วก็กีฬาอื่นๆ สวัสดีครับ